สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ที่จัดทำขึ้นนี้เพื่อชาวราศีมีนโดยเฉพาะ ซึ่งดวงชะตาของท่านถือว่ามีการปรับเปลี่ยนรุนแรงเลยทีเดียวในช่วง2สัปดาห์แรกของเดือนตุลาคม จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านหลายสิ่งหลายอย่างบางเรื่องบางสิ่งที่ค้างคาก็จะจบลงหมดสิ้นฤทธิ์หมดสิ้นเดช ส่วนในบางเรื่องบางสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดีก็จะเริ่มค่อยๆผลิบานเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน เรียกได้ว่าก้าวเข้าสู่เดือนตุลาคม2สัปดาห์แรกยกให้ชาวราศีมีนเลยว่าดวงชะตาของท่านนั้น โดดเด่นมีออร่าจับอย่างแน่นอนดูดีแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างการเงินการงานเรียกว่าแย่งกันเป็นที่หนึ่งดวงชะตาของชาวราศีมีนจะพบเจอกับสิ่งดีๆหลังจากเข้าสู่เดือนตุลาคมข่าวดีจากแดนไกลจะปรากฏให้ท่านได้ชื่นหัวจิตหัวใจกันเลยทีเดียวดวงชะตาของท่านทิศทางดวงจะดีแค่ไหนจะดีอย่างไร ชาวราศีมีนเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยครับ ก็ขอต้อนรับชาวราศีมีนนะครับขอสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมีนในช่วง2สัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมต้องบอกว่าดวงท่านนั้น หากในช่วงที่ผ่านมาว่าดีแล้วต้องยอมรับกันเลยว่าหลังจากเดือนตุลาคมไปจะดีแบบคูณ2ดีแบบ2เด้งกันเลยทีเดียว สิ่งที่ท่านรอคอยสิ่งที่ท่านหวังดูเหมือนว่าจะเป็นรูปเป็นร่างจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับท่านโฟกัสไปเรื่องแรกเลยขอบอกเลยว่าเรื่องการเงินของชาวราศีมีนนั้นดูเหมือนจะไม่ธรรมดาอีกต่อไปการเงินการทองจะมีเข้ามาเติมเต็มอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าจับจ่ายใช้สอยออกไปก็จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาแทนที่สลับกันไปมาเรียกได้ว่าท่านจะไม่หลังพิงฝาสำหรับการเงินชาวราศีมีนหลังจากนี้งานของท่านจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่และจะเป็นต้นตอของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการเงินด้วยเช่นกันในช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากการทำงานหลากหลายอาชีพหลากหลายหน้าแต่ตัวท่านนั้นก็ค่อนข้างเหนื่อยแต่ในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปหรือก้าวแรกจุดสตาร์ทจุดเริ่มต้นจะเริ่มจาก2อาทิตย์แรกนี้เป็นต้นไป ดูเหมือนว่าการเงินของท่านนั้นจะได้จากการงานที่มีความมั่นคงเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นบางท่านนั้นรอการเรียกตัวรอการเรียกสัมภาษณ์จากหน่วยงานจากองค์กรจากบริษัท หรือแม้แต่ตัวท่านต้องการที่จะได้รับข่าวดีจากการเปิดสอบสนามใหญ่ๆจากเอกชนจากราชการจากบริษัทจากหน่วยงานที่ท่านเล็งอย่างหน่วยงานที่ท่านหมายปองเอาไว้มีโอกาสที่จะเปิดมีโอกาสที่จะมีข่าวดีในเร็วๆนี้เป็นการสอบสนามใหญ่มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เข้าไปร่วมการแข่งขันมีสิทธิ์มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นสุดท้ายปลายทาง ได้อย่างที่หวังได้อย่างที่ตั้งใจยกตัวอย่างเช่นบางท่านต้องการที่จะย้ายเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนแกนจากเอกชนไปเป็นราชการมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้แต่จุดเริ่มต้นนี้หากเข้าสู่เดือนตุลาคม มีข่าวดีจากแดนไกลให้ท่านนั้นได้หัวใจฟูพองอย่างแน่นอน และสำหรับการเงินของชาวราศีมีนในช่วง2สัปดาห์แรกดูเหมือนว่าท่านจะพบเจอกับหนทางที่ทำให้การเงินของท่านนั้นมั่นคง และสิ่งที่หนีไปไม่พ้นก็คือชาวราศีมีนมีโอกาสจะได้เงินได้ทองของท่านกลับขึ้นมาในอดีตท่านอาจจะเคยช่วยเหลือใครมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นดวงชะตาจะกลับมาพบวนเวียนมาเจอกันอีกครั้งได้พูดได้ถามไถ่ถึงเงินทองของท่านมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ของของท่านกลับคืนมาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นช่วงเวลาที่ดีที่การเงินการทองของท่านนับแต่นี้ไปเริ่มที่จะเพิ่มพูนเริ่มที่จะเก็บอยู่เริ่มที่จะมีออมรวมไปถึงชาวราศีมีนตัวท่านนั้นหากเอ่ยปากอยากจะเปลี่ยนถ่ายย้ายโอนสิ่งของบางสิ่งบางอย่าง เปลี่ยนสินทรัพย์เป็นเงินมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะทำได้หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้ขายได้ปล่อยสินค้าบางสิ่งบางอย่างหรือแม้แต่ปล่อยเซ้งร้านค้าปล่อยเช่าสถานที่มีโอกาสที่ชาวราศีมีนจะทำได้สำเร็จมีกลุ่มคนหรือบุคคล สนใจในสิ่งของของท่านทรัพย์สินของท่านมีการตั้งโต๊ะเจรจาพูดคุย สุดท้ายปลายทางก็ได้ปิดดีลปิดจ็อบก็เป็นชาวราศีมีนได้ถึงฝั่งถึงฝันได้ปิดจ็อบปิดดีลสำเร็จ ได้เงินได้ทองเข้ามาจับจ่ายใช้สอยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นเรื่องดีที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของท่าน หรือแม้แต่ชาวราศีมีนในช่วง2สัปดาห์แรก ท่านจะพบเจอกับช่องทางการทำเงินที่มาในรูปแบบงานพิเศษงานอดิเรกหรือแม้แต่ความขยันความหมั่นเพียรของท่านจะพบเจอกับช่องทางการสร้างรายได้ที่เรียกว่าตัวท่านนั้นไม่เคยทำมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้เงินได้ทองในส่วนนี้เข้ากระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นมีความสามารถพิเศษไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือแม้แต่การพูดการจา ความสามารถพิเศษของท่านในช่วง2สัปดาห์แรกจะนำพาท่านนั้นได้พบเจอกับช่องทางการสร้างอาชีพใหม่ๆเรียกได้ว่าตัวท่านนั้นจะได้เงินได้ทองจากความสามารถพิเศษของท่านชาวราศีมีนมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีเป็นเรื่องดีอย่างมากที่ชาวราศีมีนจะพบเจอ และสำหรับเรื่องการงานนั้นต้องบอกชาวราศีมีนเลยว่าท่านหนีความเจริญก้าวหน้าไม่พ้นอย่างแน่นอนดวงชะตาท่านถูกขีดดวงชะตาท่านถูกเขียนเอาไว้ว่าหากท่านมีความเพียรมานะพยายามตั้งใจสิ่งใด ใช้ความรู้เต็มที่ใช้ความเพียรมานะความอดทนความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยทีเดียวและช่วงเวลานั้นก็ดูเหมือนว่าใกล้เข้ามาทุกที ชาวราศีมีนในช่วงนี้ดูเหมือนว่าท่านกำลังเหนื่อยกับการเตรียมตัวทำบางสิ่งบางอย่างจะมีงานใหญ่จะมีโปรเจกต์ใหญ่รอท่านอยู่ในอนาคตตอนนี้ตัวท่านกำลังศึกษาหาความรู้กำลังเก็บวิชาเก็บแต้มอยู่ ในอนาคตตัวท่านนั้นจะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งตัวท่านนั้นจะได้สมหวังอย่างที่ท่านรอคอยเรียกได้ว่าเหนื่อยวันนี้สบายในวันหน้าอย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีมีนและการงานของท่านในช่วง2สัปดาห์แรกถือว่าจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นชาวราศีมีนจะได้รับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับโอกาสที่จะเข้ามาหรือแม้แต่ข่าวดีเกี่ยวกับงานของท่านไม่ว่าจะเป็นงานที่ท่านรอการอนุมัติก็จะเกิดขึ้นหรือแม้แต่โครงการโปรเจกต์งานชิ้นโบแดงก็จะเป็นชาวราศีมีนได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้าไปร่วมทีมได้เข้าไปร่วมคณะได้จับได้ทำถือว่าในช่วงต่อจากนี้ไปงานของท่านเริ่มที่จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นได้เรื่อยๆรวมไปถึงชาวราศีมีนก็อาจจะเป็นตัวแทนของหน่วยงานขององค์กรไปประชุมในหลักสูตรสำคัญไปอบรมไปเรียนในหลักสูตรพิเศษทำให้ตัวท่านนั้นได้ก้าวหน้าไปอีกหนึ่งก้าวหลายสิ่งหลายอย่างนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นเกี่ยวกับการงานชาวราศีมีนในตอนนี้ทำอะไร ดูจะเป็นรูปเป็นร่างไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและใครที่กำลังรองานกำลังมองหางานกำลังว่างงานอยู่ในตอนนี้หากเข้าสู่เดือนตุลาคมดูเหมือนว่าตัวท่านจะได้กัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือบอกทางชี้ทางสว่างให้ตัวท่านนั้นเข้าไปร่วมทีมร่วมกลุ่มร่วมคณะหรือให้ท่านนั้นเข้าไปช่วยงานรับจ็อบงานพิเศษเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาเป็นรายได้เข้ากระเป๋าให้กับชาวราศีมีนก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นช่วงเวลาดีที่ทั้งการงานและการเงินของท่านนั้นดีไปพร้อมๆกันชาวราศีมีน2สัปดาห์แรกของเดือนตุลาคม ตัวท่านอย่าได้ประมาทดวงชะตาของท่านบทจะแรงก็แรงบทจะเด่นก็เด่นหากท่านตั้งหลักได้ดวงท่านแรงดวงท่านเด่นอย่างแน่นอนเรียกได้ว่าทิ้งคู่แข่งแบบฝุ่นตลบเลยทีเดียวชาวราศีมีนในช่วงนี้ตั้งใจทำอะไรหากท่านมีความมานะมีความตั้งใจมีความอดทนมีโอกาสจะประสบความสำเร็จมากกว่าหรือไวกว่าในช่วงที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเหนื่อยในตอนนี้สบายในช่วงอนาคตอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการงานก็ดีการเงินก็ดีค่อนข้างที่จะอยู่ถูกที่ถูกเวลาสำหรับชาวราศีมีนในตอนนี้ยิ่งนัก ก็ต้องบอกกันเลยว่าสำหรับดวงชะตาของชาวราศีมีน2สัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมจะเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องมงคลที่จะเกิดขึ้นกับท่าน ไม่ว่าจะการงานการเงินค่อนข้างที่จะดี จุดเริ่มต้นจะอยู่ใน2สัปดาห์แรกข่าวดีข่าวใหญ่ที่ท่านรอมีโอกาสจะปรากฏให้ท่านได้ยินได้ฟังถือว่าในช่วงถัดจากนี้ไปดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นดีนักแล ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งคำทำนายคำพยากรณ์นั้นเป็นศาสตร์ความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับชาวราศีมีนอะไรดีเราก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีเราก็คอยบอกคอยเตือนให้ชาวราศีมีนใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง คำทำนายคำพยากรณ์นั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่คืนมังกร Channel สวัสดีครับ